สวัสดีค่ะ แล้วก็เป็น น้องแมวชุดที่มาจากปัตตานีที่แม่ไปรับมา เมื่อคืนนะคะ น้องแมว คือ <coughs> เรื่องราว น้องแมว4ตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามีคนนำมาทิ้ง แล้วน้องบีก็คือคนที่ขับรถ ส่งน้องข้าวใหม่ไปให้แม่เกียงอะค่ะ น้องบีเขาอยู่ปัตตานีอะค่ะ แล้วทีนี้มีน้องบีเขาก็ คือไปทิ้งไว้แถวบ้านน้องบีอะนะคะ เอาง่ายๆ ทิ้งทั้งหมด6ตัว แต่ว่าตายไปซะ2 แล้วก็เหลืออยู่4 เพราะว่า สาเหตุที่บีเลี้ยงเอาไว้เองไม่ได้ก็เพราะว่า บีทำงานคือขนส่งอะนะคะ ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงจากกรุงเทพลงภาคใต้ เลยทำให้ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ก็ไม่มีใครสามารถที่จะดูแลเด็กๆได้ คือซึ่ง ลูกแมวขนาดนี้นะคะ เขายังหากินเองไม่เป็นไง ถ้าเกิดทิ้งเอาไว้ไม่มีคนให้อาหารให้น้ำเขาต้องตายแน่นอน เพราะว่าตายไปแล้ว2 ก็เหลือแค่4ค่ะ บีเขาก็เลยคุยกับแม่อ้อย ว่าเนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แม่อ้อยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยมาน้องก็ต้องอดตายแน่นอน เพราะคนแถวนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะดูแลไม่มีใคร พูดง่ายๆว่าเดินไปบ้านนู้นบ้านนู้นก็ไล่เดินไปบ้านนี้บ้านนี้ก็ไล่อะนะคะ แล้วคือแมวเด็กอะเนาะ ขนาดนี้เนี่ยเขายังหากินเองไม่ได้อยู่แล้วไง ถ้าแมวแบบสักครึ่งปีอะไรแบบเนี้ยยังพอหานกหาหนูกินเองได้เนาะ แต่ตัวเท่านี้คงจะไม่อะค่ะ แม่อ้อยก็เลยตัดสินใจ รับน้องมาก่อน แล้วก็ ว่าดูแลเขาให้แบบสัก 3-4 วันนะคะ พอดีน้องเขาเจ็บตาด้วยอะค่ะ หยอดยาให้เขาก่อนให้เขาหาย แล้วอะไรนี่เธอ แล้วแม่อ้อยจะนำน้องๆทั้ง4ตัวเนี้ยไปฝากให้หลวงพ่อเลี้ยงอะค่ะ คือ FC อย่าว่าแม่อ้อยเลยนะคะ ว่า หาบาปไปให้พระอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ คือ หลวงพ่อน่ะ ท่านก็เลี้ยงแมวเอาไว้ 5-6 ตัวค่ะ หลวงพ่อที่ว่าแม่อ้อยไป ดูแลเด็กๆอยู่นะคะ ท่านก็เลี้ยงน้องๆเอาไว้ ซึ่ง ในกรณีน้องแมวทั้ง4ตัวนี้แม่อ้อยก็ได้คุยกับหลวงพ่อแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับมาเนี่ย ก็ว่าโยมขอฝากน้องแมว4ตัวนี้ได้ไหมคะ ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ยินดีที่จะช่วยน้องๆเอาไว้อะค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะไม่รับน้องๆ4ตัวนี้เอาไว้ คือในแต่ละอาทิตย์ทุกอาทิตย์แม่ก็จะแบ่งอาหารของที่บ้านไปให้อยู่แล้วไปให้เด็กๆที่กุฏิหลวงพ่ออยู่แล้วอะค่ะคือในส่วนของอาหารเนี่ยคือไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระของพระนะคะเพราะว่าเรื่องอาหารเรื่องนมแพะอะไรแบบนี้แม่อ้อยก็จะแบ่งไปทุกอาทิตย์นะจ๊ะ ในส่วนตรงนี้คือแม่อ้อยจะรับผิดชอบเองอะค่ะ ขอเพียงว่าให้เด็กๆได้มีที่อยู่เนาะ เพราะ ลำพังแม่อ้อยบอกตรงๆค่ะแม่อ้อยรับไม่ไหวแล้วอะค่ะเพราะมันเยอะแล้วเนาะที่บ้านอะ มันก็เกินกำลังของแม่อ้อยแล้วอะค่ะแล้วน้องจะไปไหนล่ะลูก แม่อ้อยก็เลยจำเป็นต้องขอช่วยให้หลวงพ่อช่วยดูแลเอาไว้ ซึ่ง หลวงพ่อท่านก็สามารถที่จะรับน้องๆไว้ได้อะนะคะ ก็ อย่างน้อยอะมันก็ดีกว่า ให้เด็กๆเที่ยวอยู่เร่ร่อนอยู่บริเวณนั้นซึ่งเราก็มองเห็นหนทางอยู่แล้วว่าถ้าเขาอยู่เร่ร่อนอยู่แบบนั้นเขาไม่มีทางที่จะ มีชีวิตรอดอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เอามาฝากไว้กับหลวงพ่อน่ะยังเป็นการดีกว่าที่จะให้น้องอดอยากเร่ร่อนอยู่ที่นั่นนะคะ นี่คือจุดประสงค์ที่ว่าแม่จำเป็นต้องรับน้องมานะคะไม่ใช่ว่ารับมาแล้วเอาไปโยนให้พระไม่ใช่นะคะ แต่คืออยากให้มองในทางกลับกันเนาะว่า อย่างน้อยถึงเขาจะเป็นแมววัดแต่เขาก็มีที่กินไม่อดไม่อยากมีที่ให้หลบแดดหลบฝนเนาะแต่ถ้าเขาเป็นแมวเร่ร่อนเราก็ มองเห็นหนทางว่าเขาจะไม่รอดแน่นอนนะจ๊ะ <coughs> ซึ่ง ก็เลยลงมติกันว่าจะทำแบบนี้พอดีก่อนที่ แม่อ้อยจะรับน้องมาแม่อ้อยก็ได้โทรปรึกษาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะว่าสมควรไหมที่จะทำแบบนี้ซึ่งท่านผู้ใหญ่เขาก็โอเคนะคะว่า ดีกว่าให้น้องไปเที่ยวเร่ร่อนนะคะ น้องๆก็น่าเอ็นดูนะคะในวัยน่าจะประมาณไม่ถึง2เดือนนะคะดูอายุแล้วน่าจะไม่ถึง2เดือนค่ะ <laughs> ก็คือประวัติความเป็นมาของเด็กๆนะคะว่าทำไมเด็กๆถึงได้มาอยู่ที่แม่อ้อยก่อนก็ประมาณสัก 3-4 วันนะคะก็คงจะอาจจะไม่ถึง 3-4 วันแม่อ้อยก็จะพาน้องไปส่งที่กุฏิอะค่ะ อะไรลูกอะไร อะไรอะไรอะไรมอมแมม อะ <laughs> เจ็บตากันเป็นแถวเลยเนาะเจ็บตาใช่ไหมลูก โอ้ยลายสลิดทั้งนั้น แม่อ้อยก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ